สวัสดีครับผม กินเมี่ยงนำกันครับผม โอ้ยบ่ได้อัดคลิปลงหลายมื้อพี่น้องคาแต่ยากงาน เมี่ยงก็ฮ้องเมี่ยงหยังก็หลงอีกแล้ว เมี่ยงนาคูพุ้นนะ เบิ่งก่อนเนาะจักคำจักคำ โอ้นี่ครับเมี่ยงนาคูพุ้นนะ แต่แซ่บเด้ ซื้อมา 2-3 ถุงนี่ครับผม มื้อนี้อยู่ขอนแก่นนะครับเด้อบริษัทอยู่ในบริษัท MTP Control นะครับผมบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดนะครับผมกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบเด้อยู่นี่นะครับ มาแล้วครับใบพลูครับใบพลูโอ้ มีใบพลูนำกินจั่งใด อ่ะลองเบิ่งลองซิมเบิ่งพุ่นว่ามันแซ่บ บ้านเจ้าฮ้องบักหยังนี่เขาฮ้องบักเดือเด้นี่ บักเดือครับบักเดือ นี่บักเขือบักเขือ บ้านเฮากิน กับใบบักยมก็แซ่บไปเด้นะครับ กินกับใบบักยมก็แซ่บไปเด้ มีใบชะพลูมีใบไอ้มีบักไอ้ถั่วพูนำแต่ งงคือกันครับผมใบชะพลูกับถั่วพูมันคือบ่คือกันนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งจักคำเบิ่งเนาะ มีแห้ง นี่ครับ ลองคุย โอ้น้ำลายแตกเด้อ เมี่ยงหัวสิไคร้ตัวนี่ มันคุยคำใหญ่ๆ แซ่บของเขาอีหลีครับ โอ้ ออกหูดังหินๆเลย ครับ แซ่บของเขาอีหลีครับ แซ่บอีหลีปู เมี่ยงหัวสิไคร้ แต่หัวสิไคร้เพิ่นเฮ็ดมุ่นโพด คือเมี่ยงบ้านเฮาล่ะเพิ่นใส่ข่าใส่ ข่าใส่หัวสิไคร้ ใบพลูยังไง ขออนุญาตใช้มีดครับ นี่ครับ นี่ บักเดือครับบักเดือ บ้านผมฮ้องบักเดือ เกลี้ยงแต่นอก นะครับผมหวานแต่นอกเนื้อทั้งในส้มจั่งบักนาวนะครับผม นี่เขาเรียกว่าบักเดือครับผม
เครื่อง โคราชเอากลับอยู่บ่
เอากลับไปเลยมัน
บักเดือครับ โอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเด้อแจ่วเด้อมีข้าวเหนียวจ้ำมันแซ่บคือเก่าเด้อนี่ ครับ แซ่บของมันนี่ครับ ออกมาทองวาบๆเด้อ นะครับ คุยแล้วคำใหญ่ๆ เมี่ยงบ้านเพิ่นแซ่บอีหลีครับ ใครอยากสั่งนะครับมาสั่งอยู่ออฟฟิศให้เพิ่นสั่งให้ครับผม เพิ่นสั่งให้ก็บ่แพงหรอกครับ ค่าส่ง100ครับ ค่าเมี่ยง30 บาท เว้าหยอกเลยครับเด้อให้มันแซ่บของเพิ่นครับ ลองกินกับบักเขือเบิ่งครับ นึ่งไหน กัดใบพลูให้ เขือคำใหญ่ครับ นี่ครับเขาจะค่อยว่า เกลี้ยงแต่นอกทั้งในเป็นบักเดือนะครับผมหวานแต่นอกเนื้อทั้งในสมเป็นแม่นบักนาวครับผม คำใหญ่ๆครับผม บ่อยากตีภาคครับผมมวยหนังการ์ตูน สิแม่ โอ้ สวง สวงครับสวง หูจักสวงบ่ครับ จักสวงบ่ครับโอ้ยเฮีย
ดูเกลือลงไปนี่เนื้อไปนำ
อีหยัง
บ่ทาง
นี่ครับผมบักเดือครับบักเดือ เกี่ยงแต่นอกทั้งในปานบักเดือพุ่นว่าเนาะคำพญาผู้เฒ่าเพิ่นเว้า หวานแต่นอกเนื้อทั้งในสมแม่นบักนาวพุ่นว่า
ไปสั่งอะไรเนี่ย
แซ่บ ผมบอกเลย
เจ้าเรียกเขากินหน่อยกินแต่คนเดียวน่ะเรียกคุณดิ
เนี่ยกินแหน่แม่
บ่
บ่
กินเป็นไหมของ เขาจะเรียงกับเมียง
เมี่ยงเมี่ยง
อยู่ภาคใต้มีไหมเมี่ยงอ่ะ
ภาคใต้กิน ใบชะพูเลยมั้ง ภาคใต้เขียวหมาก เขียวก็ไม่รู้ ใบผู้ตัวนี้กินได้มั้งมันใบผู้เขียวหมากเลย เนี่ยแซ่บ ลองคำยังไงจะคำมั้ง ใส่เบอร์สุยาง คำยังไงจะคำ เนี่ย ก็เห็นแต่ต่างประเทศเพิ่นใส่ไฟพร้อมนะ เนี่ย จังซี่ครับ แล้วก็ตุ๋ยขึ้นมาครับ
อยู่ออฟฟิศ
ตุ๋ยขึ้นมาครับ
ออฟฟิศที่ทำงาน
นี่ครับ
เป็นหยัง ฮะ เอาก็อยู่หม้องเก่าพุ่นแหม เนี่ยนะ เอาก็เรียนมาหน่อยมันก็เหมือนก่อสร้างนั่นล่ะ
ขออภัยพี่น้อง
สายหยัง
จีกตอนปลาแดกพี่น้อง
ยังแบบใดสายชาร์จติ ยังแบบใดสายรุ่น iPhone รุ่นใด iPhone 4กับ iPhone 5 6มันบ่คือกันเด้ โอ้ข้อยบ่เคยมี
โอ้ ตอนปลาแดกบ้านเจ้าคือแซ่บเนาะ
โอ้ยข้อยสิเอาไปให้เจ้าจั่งใดข้อยบ่เคยมี iPhone ใช้
นะครับ
เจ้าจำผิดหรือเปล่า
จีกตอนปลาแดกครับ โอ้ยอย่าหาว่าเด้อพี่น้องเด้อ
อันละ20 บาทนึง
พี่หญิงไม่ต้องเอาลงพี่หญิง
เซเว่นละ100เดียว
ไม่ต้องเอาลงไม่ต้องเอาลง
เซเว่นละ100เดียว
ไม่ต้องเอาลง
100เดียวได้สองสายพร้อมเซเว่น
จีกตอนปลาแดก
แม่นมี
ตำสมหุงจีกตอนปลาแดกกินเมียงกับจีกตอนปลาแดก
มีแต่ iPhone 4ล่ะมันจะเป็นคู่แบบยาวๆน่ะ
ครับ
อันนั้นเดี๋ยวมันยาวๆติของเจ้า
นี่เลย
แสดงว่า iPhone
ตอนปลาแดกเนาะ
โอ้เขาผลิตเราอยู่บ่ เขาผลิตอยู่บ่ iPhone 4สายชาร์จมันค่อยผลิต รุ่นแล้วอยู่บ่มีเราไว้เก็บไว้เรามันเบิดสมัยหลายปีแล้ว
บอกอีกก็แซ่บอีกครับ
ค่อยใส่
เหงื่อแตกสดๆแล้วบัด
โอ้ยมันตะโดดแล้ว ใช่มันต้องเอามาใส่แล้ว มันบ่อัปเดตซอฟต์แวร์แล้ว
ว้า สุดยอดแท้ ถั่วพูไว้หรือบ่ถั่วพู ถั่วพูนี่แซ่บไหม ถั่วพูนี่ แซ่บของเพิ่นครับ
เรามาเขา
จั่งซี้ซะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเนาะครับ
อ๋อ ผู้ใดถาม
เดินเร็วกว่านั้นหน่อยก็ได้หนัก
อย่าว่ากันเนาะครับตอนปลาแดก เป็นของผมซะ นะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ขี้แตกนะแม่
พวกหลังมากินผู้เดียวขี้แตกแม่พี่น้อง กินอ่างไว้พี่น้องก็คือดอก
เหลืออีก3ชุดคน
ว่าสิ
ผู้ใดสิกิน
บ่ได้ไปหาเสีย บ่มีเงิน
ซื้อมาตั้ง3ชุดคน
พ่อจะเรียกเขาอยู่
แล้วแต่ว่าแซ่บคักแซ่บแน่เลยซื้อมาตั้ง3ชุด
เขาบอกว่าแซ่บคักนะครับ มาซื้อมา3ชุด
วันนี้เงินเรียก
แซ่บของเพิ่นอีหลีตัวพี่น้อง อร่อยนะเนี่ย บอกเลยอร่อยมาก ยังได้กับ ต้องขอบคุณแม่พี่น้องครับผมเนาะ ฝากงานไว้นำนะครับผม
ป้ากินไปเลย
ว้ายาวไปป้ากินปลาแดกเลย <laughs> จีกที่แหละครับพี่น้อง ฝากงานไว้นำครับผม ติดตั้งกล้องวงจรปิดกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบนะครับผม 0925285833 เบอร์นี้นะครับผม โทรมาได้ตลอดนะครับผม วันนี้อยู่สำนักงานใหญ่สาขาขอนแก่นพี่น้อง แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า จะค่ำก็ได้พี่น้องสั่งล่า อาดิ่งมาลองดู อาดิ่งจะรู้ว่า มันเป็นยังไง ฟังเสียง ดูดนิ้ว ขอบคุณหลายครับผม พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ